ต่อไปข้อ 8 นะครับ เรามาดูข้อ 8 กัน ข้อ 8 เขาบอกว่า มีกขคงถามว่าถูกกี่ข้อนะครับ ข้อความต่อไปนี้จำนวนข้อความที่ถูกต้องมีกี่ข้อ อันนี้ก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานนะครับ ทาง เวกเตอร์เนี่ยค่อยๆเช็คกขคงทีละข้อนะครับ น้องตั้งสติดีๆอ่ะมาเริ่มดูข้อกอไก่กันเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเขาบอกว่าเวกเตอร์นี้ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์นะ ต้องระวังนะครับ ข้อกอไก่ เขาบอกว่า u cross v นั้นนะฮะ u cross v ถ้าน้อยกว่าเท่ากับ fu fv หรือไม่นะครับ เรามาดูนะฮะ เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v น้องๆจำสูตรได้ไหม มันก็คือขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ sin เซตา ถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้เจ้า sin เซตาเนี่ยมันเข้ามายุ่งทำไม เขาบอกว่าไอ้ u กับ v เนี่ยมันจะเป็นค่าคงที่ แต่มันจะทำมุมกันเท่าไหร่ มันก็จะมาปรากฏใน sin เซตา sin เซตามีค่าอยู่ระหว่าง -1 ถึง 1 นะครับ แต่ถ้าใส่แอปลงไปแล้วน้องๆดูนะฮะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็จำข้อมูลเบื้องต้นได้ ไซน์เซตาเนี่ยนะครับ ค่ามันไม่เกิน 1 แต่ค่ามันก็ไม่ต่ำกว่า 0 เพราะใส่ absolute ถ้าไม่ใส่ absolute ก็คือ -1 นั่นแหละครับ ถ้าครูเอา fuv คูณเข้าไปน้องสังเกตนะ fu fv คูณกับ 0 น้อยกว่าเท่ากับ fu คูณ fv คูณ sin เซตาอันนี้ตรงกลาง น้อยกว่าเท่ากับ fu คูณ fv เห็นไหมเราจะได้ประโยคตรงนี้มา เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเขียนย้อนกลับเราก็จะได้ว่า u cross v นั้นจะต้องไม่เกินตัวนี้ เสมอ ถูกไหมครับ ข้อกอไก่ก็เลยถูก มันเป็นประโยคที่เขายกมาเห็นไหม ใช้วิธีพิจารณาแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเรามองแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ ก็ไม่ชาวบ้านนัก ค่าไซน์เป็นค่าที่น้อยกว่า 1 น้องครับ ถ้ามันไม่เกิน 1 นะ เลขอะไรที่น้อยกว่า 1 ไปคูณกับใครก็ไปลดค่าเขาลง เห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีค่าน้อยกว่าตัวนี้เสมอ เพราะว่ามันถูกคูณด้วยไซน์เซตามันไม่มีทางเกินตัวมันเอง เห็นไหม จะคิดอย่างนี้ก็ได้ ก็จบไป1ข้อ ตอนนี้มาดูข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่เขาบอกว่าu cross กับ u บวก v น้องก็เอาตัวนี้ กระจายเข้าไป มันก็จะเป็น u cross u บวกกับ u cross v น้องจำได้ไหม ถ้า u cross u มันก็ได้ u f u แล้วก็ sin ตอนนี้ u 2ตัวมันทำมุมเท่าไหร่กันครับ มันชี้ทางเดียวกันเลย มันก็คือ0องศาใช่ไหม sin 0ได้อะไรน้องจำได้ไหมครับ sin 0ก็ได้0ไง เพราะฉะนั้น0คูณ fu คูณ fu ก็ได้0ออกมาก็เลยเป็น u cross v เห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้ก็เท่ากับอันนี้ซึ่งเป็นจริง ข้อขอไข่ก็ถูกอีกนะ ข้อขอไข่นะ ถูก เห็นไหม ถูก2ข้อแล้วนะ แต่ยังตอบไม่ได้เลย มี5 choice โอเคนะครับ ต่อมาดูข้อคอควายนะครับ ดูข้อคอควาย เขาบอกว่า f ของ u กำลัง2 f u cross v นะครับกำลัง2บวกกับ f u dot v นะกำลัง2กูยังไม่สนทางขวานะ ปล่อยไปก่อน เราใช้สูตร ถ้ามัน cross กันเราจะได้ fu fv ใช่ไหม แล้วก็ sin theta แล้วทั้งหมดนี้อยู่ใน f และกำลัง2กันนะ กับอีกอันนึงอยู่ใน f ว่า dot กัน dot ก็จะเป็น u กับ v แล้วก็ cos theta นะครับ ฉะนั้นถ้าเราดึงเอา fu fv กำลังสองออกมา ตัวนี้มันก็มีกำลังสอง ตัวนี้มันก็มีกำลังสองดึงออก ในวงเล็บเราจะเหลือแค่ sin กำลังสองบวก cos กำลังสอง ซึ่งครูไม่ต้องเขียน absolute หรอก เพราะว่ายกกำลังสองมันก็เป็นบวกอยู่แล้วถูกไหม เอาละ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองมีค่าเป็น1เสมอ หายไปเลยนะครับ มันก็เลยเหลือแค่ fu กำลังสอง fv กำลังสองเห็นไหม สรุปว่าก้อนนี้ก็คือ fu กำลังสองบวก fv กำลังสองตรงไหม บวกกันแล้วได้อันนี้เห็นไหม ข้อคอควายก็เลยถูก เห็นไหมครับ ทันนะทันนะ ต่อมามาดูข้ององูกันนะครับ ข้ององู อันนี้เดี๋ยวต้องวาดรูปนิดนึง ข้ององูเนี่ยนะครับ มันจะมี 5u กับ v นะครับเขาบอกว่าเอาเวกเตอร์ 5u cross กับเวกเตอร์ v แล้วมา dot กับ 5v ต้องเท่ากับ 25 นะครับ ดูงองูนะ เราหาได้2แบบคือจะคำนวณขนาดก็ได้จะหาทิศทางก็ได้นะครับสมมุติครูวาดเวกเตอร์ 5u กับ v ออกมาเวกเตอร์2ตัวเนี่ยเราหาระนาบรองรับมันได้เสมอเนาะ สมมุติว่าให้มันอยู่ในแนวนี้ ตัวหนึ่งครูให้ชี้ไปทางนี้ครับ อันนี้คือเวกเตอร์ 5u นะครับอีกตัวหนึ่งครูให้ชี้ไปทางนู้นเลย โอเคไหม อันนี้เป็นเวกเตอร์ 5v แสดงว่าเวกเตอร์ v อ่ะมันก็แค่นิดเดียวถูกไหมแต่ทิศเดียวกัน กันนะ เสร็จแล้วเราก็ลองเอามา cross เอาใคร cross ใครก่อนน้องดูนะ เอา 5u cross กับ v ก่อนใช่ไหมเราก็ใช้กฎมือขวา พับ 5u ไปหา v ครับ นะฮะพับ 5u ไปหา v เราก็จะได้เวกเตอร์ที่ตั้งฉากขึ้นมาเห็นไหม อันนี้คือ 5u cross v ขนาดได้เท่าไหร่ไม่รู้อะช่างมันก่อนแต่ว่าพอ cross เสร็จแล้วมันจะตั้งฉากกับเวกเตอร์ทั้งสองตัวนี้ เห็นไหมฮะมันจะตั้งฉาก จากข้อเมื่อกี้น้องๆพอจะรู้แล้วว่าถ้ามัน cross ขึ้นมาตั้งฉากกลับไป dot ตัวมันเองก็ได้ศูนย์กลับไป dot ในแนวนั้นก็ได้ศูนย์กลับไป dot ในระนาบอะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องเอา 5u cross v เนี่ยนะครับกลับมา dot กับเวกเตอร์ 5v เป็นไงฮะไม่ต้องสนตัวเลขเลย ตัวนี้ตั้งขึ้นตัวนี้อยู่ในระนาบตั้งฉากกัน dot แล้วเป็น0แน่นอน นะครับ dot แล้วได้สเกลา เป็น0ดังนั้นในข้ององู เขาบอกว่าได้25งองูผิดนะครับ งองูผิดนะครับเพราะมันต้องได้0เห็นไหม ก็กขคงถูก3ข้อผิด1ข้อเขาถามว่าถูกกี่ข้อตอบ choice ที่4นะอย่าไประบาย choice 3บางคนถูก3ข้อระบาย choice 3อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของครูแล้ว นะครับ อ่ะ ก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือกขค นะครับนี่ก็ไก่ขอไข่ ขอควาย ส่วนอันนี้ก็คือ งองูนะครับก็ใช้วาดรูปเอาก็เช็คได้แล้ว หรือใครจะใช้สูตรก็ได้นะครับแต่มันจะดูมุม ออกหรือเปล่านั่น 5u cross v มันจะต้องตั้งฉากกับตัว v แน่นอน ทันไหมทันไหม บางคนสงสัยตรงนี้อ้าวแล้วถ้ามันหันมุมนั้นถ้ามันหันมุมนี้น้องๆครับไอ้เจ้าเวกเตอร์2ตัวที่ cross เนี่ยมันมีแค่2ตัวน้องจะเอามันวางบนแผ่นกระดาษแบบนี้ก็ได้เห็นไหมถ้าน้องจะตั้งมันขึ้นยังไงก็แล้วแต่น้องก็หาอะไรมารองรับมันได้มันก็ถือว่าอยู่บนระนาบเดียวกันเสมอเข้าใจปะ แล้วน้องก็ cross มันก็จะต้องได้อีกตัวหนึ่งที่ตั้งฉากขึ้นมาทุกครั้งอะ ลองไปพิจารณาให้รอบคอบคิดให้เยอะๆอย่าเอาแต่โยนคำถามใส่คนอื่นนะเพราะว่าเราจะคิดน้อยลง เข้าใจไหมคิดเยอะๆพิจารณาเงื่อนไขต่างๆให้รอบคอบครับ โอเคนะครับ อ่ะข้อ8เรียบร้อย ผ่านนะ